อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูวิธีการรับงานของ แอปพลิเคชัน lalamove นะครับปัญหาหลายๆ คนเนี่ยเจอปัญหาประเภทนี้เจอกันบ่อยเจอทุกวัน ผมก็เคยเจอวันนี้ผมก็เลยหยิบยกตัวอย่างปัญหาจริงๆไม่ใช่ตัวอย่างหรอกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับเพื่อนๆนะครับในการที่เราวิ่งงานรับงานกับ lalamove กับแอปขนส่งพัสดุต่างๆนะครับปัญหาหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเวลาที่มีงานเรียกเข้ามาให้มารับ พัสดุที่ห้าง หรือให้ไปส่งพัสดุที่ห้างที่อาคารที่ออฟฟิศ หลาย ๆ ครั้งครับที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้จดโทษครับไม่ได้กดบริการช่วยยกให้เรา คือพูดง่ายๆว่าหนึ่งเขาอาจจะไม่ทราบไม่รู้สองอาจจะเป็นความเคยชินเนื่องจากว่าทุกครั้งฉันก็เรียกแบบเนี้ย ไม่ได้มีค่าช่วยยกให้นี่ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เวลาเรามาส่งของส่งพัสดุหรือเข้ามารับพัสดุเนี่ย ตามห้างตามจุดส่งของตามห้าง ตามบริษัท ตามอาคารตามตึกพวกนี้เนี่ยเขาจะมีจุดส่งของให้ เราต้องเอารถไปจอด แล้วพอลูกค้าไม่เอาของลงมาให้เรา หรือเราต้องขึ้นไปเอาของเอง โดยการที่ลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้ว่า มีบริการช่วยยก คิดเงินเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ลูกค้าเขาไม่รู้บางที หรืออาจจะไม่รู้อาจจะลืมหลายๆเหตุผลแต่สรุปคือเขาไม่ได้คิดค่าบริการช่วยยกเพิ่มให้เรา วันนี้ผมเลย มา แนะนำวิธีการแก้ปัญหาการรับมือปัญหาแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่จุด ส่งของนะครับ ที่ห้างสยามพารากอนว่าเถอะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดส่งของที่รถกระบะรถส่งของต่างๆเนี่ยเขาจะมา จอดตรงนี้แล้วก็โหลดสินค้าเอาของเอาสินค้ามาลงต่างๆนะครับ ปัญหาเที่ยวนี้ก็เช่นกันครับก็คือลูกค้าเนี่ย ให้มารับของที่ห้างที่สยามพารากอน โน้ตไว้ว่าให้มาจอด รถที่จุดส่งของ ผมก็จอดแล้วแต่พอโทรขึ้นไป แน่นอนน้องๆพนักงานที่อยู่ที่ร้านบนห้างเนี่ยไม่ยอมลงจะให้เราเดินขึ้นไป เพื่อไปรับพัสดุ ไม่ใช่ปัญหานะ แต่อย่างที่ผมบอกใช้กูจังตังไม่จ่าย วิธีการผมก็เลยโทรไปแจ้งกับเขาว่าผมไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ ไม่สะดวกให้น้องลงมานะครับเท่านั้นเองและที่สำคัญเลยที่นี่เนี่ย ตามห้างเนี่ยจอดรถฟรี1ชั่วโมงนะถ้าส่งของที่สยามพารากอนเนี่ยจอดรถฟรี1ชั่วโมง ชั่วโมงถัดไปชั่วโมงละ100ตอนนี้ผมเข้ามาจอดได้อยู่ประมาณสัก20นาทีแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนค่าจอดรถเพิ่มไหมถ้าค่าจอดรถเกินเวลา ผมต้องเรียกเก็บ วิธีการแนะนำว่าให้เราติดต่อกับทาง lalamove นะครับ ถ้าหากเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุเกิดตัวแปรต่างๆ มันผิดเพี้ยนไปจากที่ลูกค้าแจ้งไว้นะ เดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับน้องขนส่งพัสดุมาให้เราแล้ว เดี๋ยวเปิดท้ายรถเต็มของเต็มพื้นที่เดี๋ยวช่วยน้องเขายกของแป๊บนึงก่อนครับเนี่ยมาแล้วของพัสดุมาแล้ว พัสดุก็ประมาณนี้ครับเป็นกล่อง2กล่องนะน้ำหนักพอประมาณน่าจะประมาณสัก กล่องละประมาณสัก 5-6 โลมั้งคิดว่า เห็นไหมครับพัสดุประมาณนี้เนี่ยแล้วน้องจะให้เราขึ้นไปยก เพื่อนๆลองนึกดูว่าถ้าเราต้องขึ้นไปยกเนี่ย เราต้องใช้เวลาเดินขึ้นเดินลงเนี่ย2เที่ยวถูกไหมทีนี้เนี่ยไอการเดินขึ้นไปยกเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะแต่ว่า น้องคนเรียกนะครับเขาก็ไม่ได้แจ้งมาว่า ให้เราขึ้นไปยก แล้วถามว่าพัสดุอย่างเงี้ย2กล่องกล่องใหญ่นะ ซึ่งเราไม่สามารถหิ้วไหวแบกไหวหรอกด้วยความที่กล่องมันกว้างน้ำหนักพอสมควร ยกไม่ไหวหรอกถ้าไม่มีรถเข็น แต่ทางห้างเขาอาจจะมีรถเข็นให้แต่ประเด็นคือ ก็ลูกค้าไม่ได้แจ้งมา ว่าต้องไปยกไปขนมา เท่านั้นเองเขาก็จะให้ผมขึ้นไปขน ทีนี้ผมก็แจ้งว่าก็ขึ้นไปไม่ได้ไม่สะดวกนะครับเนื่องจากว่าที่จอดรถที่เนี่ยชั่วโมงละ100นะ มาเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดให้ฟังต่อในรถดีกว่า มาเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดอย่างนี้ครับเอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ เท้าความย้อนซ้ำอีกรอบนึง คือเราจะเกิดปัญหาเราจะเจอปัญหาประเภทนี้ประมาณนี้กันบ่อยๆหลายท่านที่รับงานโซนในเมืองเนี่ยก็จะเจอปัญหาแนวๆนี้บ่อยมากนะครับคือลูกค้าเรียกคำว่าลูกค้าเนี่ยคือผู้เรียกนะ ผู้เรียกรถ เรียกให้มารับพัสดุแต่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่ามีค่าช่วยยก ค่าช่วยยกหรือให้ขึ้นไปรับพัสดุบนนู้นบนนี้ต้องจอดรถแล้วเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ระบุรายละเอียดบางคนระบุแต่ส่วนใหญ่ ก็ส่วนหนึ่งแหละมีเยอะพอสมควรนะครับไม่ได้ระบุ ให้ค่าช่วยยกกับคนขับ ทีนี้ อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยที่ผมมาทำให้ดูวันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงทุกๆวันหลายๆคนเจอหลายๆคนก็บ่อยมีพี่ FC ท่านหนึ่งเขาก็โทรเข้ามา สอบถามวิธีการจะทำยังไงดีกับปัญหาประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมก็ได้แนะนำเบื้องต้นไปซึ่งเป็นวิธีการที่ต้องทำนะคือวิธีการคืออย่างนี้ครับ เวลาเรารับงานแล้วเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันรับที่สยามพารากอน ในงานในแอปเนี่ยเขาก็ลงรายลูกค้าเขาก็ลงรายละเอียดว่าให้มา จุดจอดรถตรงของจอดรถโหลดสินค้าตามห้างเขาจะมีจุดโหลดสินค้าถูกไหม ให้มาเจอตรงนี้ประตูสีดำเขาว่าอย่างนี้เลยนะ ผมละมาถูกเป๊ะวางกันเถอะ พอมาถึงปั๊บ ผมก็ โทรแจ้งลูกค้า ทีนี้ ลูกค้าก็คือน้องพนักงาน เขาก็จะให้ผมมาขึ้นไปเอาของเอาพัสดุบนห้าง คำถามประเด็นคือ ไปได้นะยินดี แต่คุณไม่ได้แจ้งไม่ได้เพิ่มค่าช่วยยกให้เรา เพราะฉะนั้นคุณต้องเพิ่มค่าช่วยยกให้เรา ถูกไหม ของจะหนักหรือไม่หนัก ใช้ดุลพินิจตัดสินใจได้ครับ ผมชอบใช้คำนี้ ดูแล้วดุลพินิจถ้ามันเลยคำว่านิดหน่อย โอ้ยนิดหน่อยเองถ้ามันเลยจุดนี้ไปหน่อย ก็ควรจะต้องมีค่าบริการเพิ่มเติมให้กับคนขับไหม คิดง่ายๆเราจะใช้ใครสักคนหรือจะใช้ให้คนอื่นทำอะไร ใช้ฟรีไม่มีในโลก การใช้บริการ ย่อมมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับทีนี้วันนี้เนี่ยกรณีนี้วันนี้ผมก็โทรไปหาน้องที่อยู่ที่จุดรับพัสดุนะครับน้องเขาจะให้ขึ้นมาเขาบอกว่าเขาไม่สะดวก เพราะของพัสดุกล่องใหญ่มี2กล่อง อ้าว <laughs> แล้วไง ผมก็เลยถามน้องครับขอโทษนะครับพอดีว่าพี่ไม่สะดวกขึ้นเนื่องจากว่าทางลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้ว่าให้ขึ้นไปรับของบนนู้นและการผมก็อธิบายให้น้องฟังนะไอ้การขึ้นไปรับของเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองผมก็เลยบอกน้องเขาไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่องของการไปต้องไปยกสุดท้ายถ้าต้องไปยกต้องทำยังไงนะ ทีนี้ย้อนมาเคสนี้ก่อนผมก็เลยบอกน้องเขาว่า พอดีพี่ไม่สะดวกครับเนื่องจากว่ามันหาที่จอดรถยากน้องจะให้เลื่อนรถ ไปรับของตรงจุดจอดซุปเปอร์คาร์ <laughs> ไอ้น้องรู้ได้ไงว่าเราขับซุปเปอร์คาร์วะ <laughs> คือพูดง่ายๆว่าน้องจะให้ไปอีกจุดหนึ่งให้ผมเนี่ยขับรถไปอีกประตูหนึ่งในอาคารจอดรถของทางห้างไม่ใช่จุดโหลดสินค้าทีนี้ ปัญหาประเด็นคือผมก็ต้องวนหาที่จอดรถใหม่ วนออกจากจุดที่จอดรถส่งของซึ่งเขาเป็นคนแจ้งมาเองด้วยคนเรียกรถอะ ว่าให้จอดที่จุดโหลดของ ทีนี้ผมก็เลยบอกน้องเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ที่ร้านนะครับว่าผมไม่สะดวกขึ้นไปนะรบกวนน้อง ขนย้ายพัสดุออกมาให้พี่ณตรงนี้ดีกว่า สรุปว่าน้องเขาก็โอเคคือน้องก็เป็นพนักงานนะครับ น้องเขาก็โอเคบอกได้เลยน้องเขาไม่ผิดนะน้องพนักงานเนื่องจากน้องก็ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องคือ ก็หนูก็พนักงานนะพี่เขาให้หนูมายกเขาให้หนูมาเอามาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม ทีนี้น้องเขาก็ขนมาให้อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไร แต่บางครั้งผมก็เคยเจอบางครั้ง เหมือนแกล้งหรือเปล่าไม่รู้ ให้รอนาน การจอดรถในห้างถึงจะเป็นรถส่งของก็เถอะครับ เขามีระยะเวลาให้จอดฟรี1ชั่วโมงอย่างเคสนี้เนี่ย ผมใช้เวลา ผมมาถึงตอน 11:34 นน้องเขาเอาของมาให้ผมตอน 11:47 ไอ้57 20 นาที 20 นาทีก็ถือว่าไวก็โอเคอยู่ในเลทแต่บางครั้งเนี่ยหลายๆคนเคยเจอ ให้รอเลยชั่วโมงพอเกินชั่วโมงปั๊บ เขาคิดค่าจอดรถทีนี้ ใครรับผิดชอบแน่นอนครับผมบอกได้เลยไม่ใช่เรานะ ต้องเป็นทางลูกค้า ลูกค้าบางคนก็โวยวาย บางคนก็มึนๆมันก็เราต้องแจ้งให้ทาง บริษัท lalamove ทราบถึงปัญหานะครับแล้วเขาจะเป็นคนจัดการดูแลให้เรา ทีนี้ เคสนี้ก็จบไป ก็คือจบด้วยการที่น้องเอาของลงมาให้ผมผมไม่ขึ้นไปเอานะครับ ไม่ใช่ผมไม่มีน้ำใจนะผมทำให้ดู สุดท้ายก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อย ระยะเวลาในการจอดรอ ก็20นาที20นาทีทีนี้มันมีอย่างนี้ครับ ทาง lalamove เนี่ยเขามีค่ารอให้เรานะ ยกตัวอย่างเพื่อนๆมาถึงจุดรับของโทรแจ้งแล้วแล้วเขากำลังจะลงมาส่งของเขาบอกว่ากำลังจะลงมาส่งของให้แล้วต้องให้เรารอเกินครึ่งชั่วโมง เลขกลมๆโดยประมาณนะเกินครึ่งชั่วโมง เราสามารถเรียกเก็บค่ารอได้เขา เรียกเก็บค่ารอจากทางลูกค้าได้เนื่องจากว่า มันเสียเวลาหากินนะว่าง่ายๆแต่เทคนิคก็คือเพื่อนๆเมื่อรับงานแล้วโทรแจ้งลูกค้าบอกลูกค้าต้นทางว่าจะไปถึงประมาณกี่นาทีพอถึงแล้วถึงจุดแล้ว ให้โทรแจ้ง หรือถ้าข้อความแจ้งให้ลูกค้าที่อยู่ต้นทางที่เราต้องไปเอาพัสดุนะครับให้เขาทราบว่าเรามาถึงแล้วนะเอาของมาได้เลย เวลาตรงนั้นแหละเป็นเวลาที่เราลงบันทึกไว้ในระบบแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะดูตรงนั้นว่ารอนานไหมสมเหตุสมผลไหมนู่นนี่นั่น อย่างเที่ยวนี้งานนี้เนี่ยผมใช้เวลารอประมาณ 20-30 นาทีก็โอเคไม่เป็นไรนิดหน่อยผมทำคลิปให้ดูนะครับแต่บางทีเนี่ยมันเลยนานกว่านั้นอ่ะ อย่างที่บอกมันเลยคำว่านิดหน่อยไปแล้วบางทีรอ50 นาทีชั่วโมงนึงเวลาก็ก้ำกึ่งกับการจอดรถฟรีถ้าเลย1ชั่วโมง ชั่วโมงละ100ที่สยามพารากอน ห้างเขาไม่ผิดเขามี rate ในการคิดค่าบริการเขาชัดเจน แต่เผอิญเราต้องมาเสียเวลารอแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะแน่นอนอย่างที่ผมบอกก็ต้องเป็นลูกค้าไม่ใช่เราผมไม่ได้อยากมาจอดรถเล่นในห้างในลานจอดรถผมจอดรอลูกค้าถูกไหม ถ้ามันช้า เราแจ้งลูกค้าแล้วถ้าลูกค้า โยเยมีปัญหาหรือพูดจาไม่ดีหรือดูแล้วไม่ work แล้วผมแนะนำว่าเราจะคุยเอง นะครับเราจะคุยเองก็ให้ส่งข้อความไปแจ้งทาง lalamove เข้าไปที่หน้าแอป เข้าไปตรงงานนั้นที่เรารับแล้ว กดตรงคำว่าช่วยเหลือข้างบน แล้วก็ส่งข้อความแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเกิดปัญหาแบบนี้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  นะฮะแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะคำนวณค่าเสียเวลาค่าจอดรถรอหรือถ้ามันต้องมีค่าจอดรถ ค่าเสียเวลาได้ไปแล้วนี่ค่าจอดรถมันมีด้วย เขาก็จะคิด rate เขาก็จะมี rate ให้เป็นการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจาก ทางลูกค้าได้ด้วยนะโดยที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนประสานงานให้เราไม่ต้องไปทะเลาะ และที่สำคัญเลยคือน้องอย่างเมื่อกี้เนี่ยน้องเป็นพนักงานอย่างที่ผมบอกน้องเขาไม่รู้เรื่อง เพราะหนึ่งเขาไม่ใช่คนเรียกรถ คนเรียกรถอาจจะอยู่อีกที่หรืออยู่ที่นั่นอันนี้ไม่รู้ แต่ประเด็นคือ น้องก็ทำตามคำสั่ง ที่เจ้านายที่หัวหน้าเขาบอกมาอีกทีหนึ่ง เราค่อยๆคุยอย่าไปวีนใส่เขาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือสรุปลูกค้า ผมกดรับของเรากดรับของรับงานโทษทีครับกดรับงาน แล้วลูกค้าให้เรา ขึ้นไปเอาไม่ยอมลงมายังไงฉันก็ไม่ลง ยังไงฉันก็ไม่ลง จะต้องขึ้นไปเอาของบนห้างในห้าง วิธีการนะครับถ้าเจอเคสแบบนี้กรณีประมาณนี้นะครับผมแนะนำอย่างนี้ ผมแนะนำว่า พอเราไปถึงจุดแล้ว จุดส่งจุดรับพัสดุนะครับโทรแจ้งลูกค้าแล้วและลูกค้าบอกว่าไม่ลงต้องขึ้นมาเอา ยังไงฉันก็ไม่ลงต้องเธอต้องขึ้นมาเอา ผมแนะนำว่าให้แจ้งทาง lalamove เหมือนเดิมวิธีเดิมคือเข้าไปที่หน้าแอป หน้างานที่เรารับ แล้วกดตรงคำว่าช่วยเหลือ พอกดตรงคำว่าช่วยเหลือเสร็จ ก็พิมพ์ว่า เลือกหัวข้อสักหัวข้อหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเราก็กดตรงปุ่มที่เขียนว่ากดที่นี่ นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปแจ้งรายละเอียดให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทราบ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรมีอะไร เนื่องจากอะไร อย่างกรณีนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าไม่ยอมลงมาให้เราโดยที่ลูกค้าไม่ได้ เลือกตัวเลือกเพิ่มคือบริการช่วยยกจากคนขับ เราก็ต้องแจ้งเข้าไปว่า ขอคิดค่าบริการช่วยยกเพิ่มเนื่องจาก ต้องจอดรถใช่ไหมครับแล้วต้องเดินขึ้นไปบนตึก ไม่ว่าจะเป็นพัสดุที่มีน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อย ทุกอย่างมีค่าบริการจริงไหม คิดง่ายๆอย่างที่ผมพูดเสมอ คิดง่ายๆเราคิดง่ายๆถ้าเลยคำว่านิดหน่อยไปแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าเพื่อนๆ จะขอเรียกค่าบริการเพิ่มไหมการเรียกค่าบริการเพิ่มแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราเคี่ยวนะ ผมบอกได้เลยเนื่องจากเราออกมาทำงานหาเงิน เพราะฉะนั้น ทุกบริการมีค่าใช้จ่ายอย่างที่ผมพูด แล้วทีลูกค้าเขายังไม่ยอมจ่าย ใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่รู้เขาเลยไม่จ่ายไม่ใช่เขาไม่ยอมจ่ายเพราะขี้เหนียว เพราะเขาไม่รู้เขาใช้แอปยังไม่ถูกต้องวิธีการยังไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองทุกอย่างอธิบายได้คุยได้พูดได้บอกได้ บอกกัน ก็เก็ตใช่ไหมทีนี้ย้อนกลับมาไหมบ่นไปเรื่อยเลยพอไม่ได้บ่นแล้วไอ้ป๋า <laughs> ทีนี้ อย่างกรณีที่ต้องขึ้นไปเอาของ ไม่ว่าจะขึ้นไปส่งของหรือขึ้นไปรับของ เราแจ้งไปทาง lalamove ใช่ไหมครับทาง lalamove เนี่ยเขาก็จะสอบถามเพิ่มเติมกับเราสอบถามจากเราเสร็จเขาก็จะไปสอบถามกับลูกค้า ว่าพูดง่ายๆว่าต้องให้คนขับขึ้นมาเอาพัสดุตรงนั้นตรงนี้พัสดุมีขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้พอเขาตรวจสอบแล้วฟังเหตุผลของทั้งสองฝั่งแล้วคำว่าเหตุผลคือเหตุการณ์เป็นยังไงต้องจอดรถแล้วขึ้นไปเอาของใช่ไหม ถ้าเขาฟังแล้วจากลูกค้าแล้วจากเราแล้วอ๋อมันต้องมีการจอดรถและต้องขึ้นตึกขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นลิฟต์เดินอีก58 ก้าวนู่นนี่นั่น เขาสรุปก็คือคิดค่าบริการช่วยยกเพิ่มให้เรา ยกตัวอย่างอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้อีกทีหนึ่ง มีเพื่อนๆ FC พี่ๆเขา ก็ปรึกษาผมเรื่องนี้เขาเข้าไปรับของในห้างไปส่งของในห้างของเขา สรุปติดต่อลูกค้าไม่ได้แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปให้เขาด้วย แล้วก็ติดต่อ lalamove ตามคำที่ผมแนะนำไปนะครับสรุปว่าทาง lalamove คิดค่าบริการเพิ่มให้พี่เขาเนี่ย100โอเคไหม โอเคนะ50 บาท100เราโอเคหมดแหละเพราะว่าถือว่านั่นมันคือค่าจ้างนั่นมันคือเรทราคาเราไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคาถูกหรือแพง แต่เรากำลังมองว่ามันไม่แฟร์ใช้ฟรีไม่ได้ จริงไหม เห็นต่างได้นะครับ ผมก็แค่นำเสนอในมุมมองหนึ่งของผมเน้นว่าของผมเลยแค่เอามาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังเหตุการณ์ประมาณนี้เราเจอกันบ่อยๆเชื่อว่าหลายคนเจอและหลายคนก็บ่นเข้ามาเยอะว่าโอ้ยเบื่อ เรียกในห้างไปรับของ ไปส่งในห้างเดินก็ไปส่งถึงที่ไม่ยอมลงมาเอา อยู่จุดจอดรถมันก็ไม่ลง ยังไงก็ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง ก็ประมาณนี้ เราแจ้งเข้าไปทุกอย่างทุกปัญหาแจ้งเข้าไปที่ทาง lalamove ไม่ว่าจะด้วย ปัญหาอะไร เราแจ้งเข้าไปได้เลยครับทุกบริการมีค่าใช้จ่าย แต่ต้องสมเหตุสมผลนะ ไม่ใช่ว่าต้องจอดรถหน้าตึก พอจอดรถเสร็จลงจากรถแล้วเดินไปเปิดประตูออฟฟิศแล้วยื่นเอกสารให้เขาแล้วบอกขอค่าบริการช่วยยกเพิ่มครับอย่างนี้มันก็ไม่ make sense ใช่ไหมมันนิดหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกดุลพินิจของผมผมใช้คำว่าถ้าเลยคำว่านิดหน่อย คิดเงิน เท่านั้นเอง ถ้ายังไม่เลยคำว่านิดหน่อยด้วยดุลพินิจของเราเองนะ นิดหน่อยเว้ยช่างมันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเลยไปแล้วเลยนิดหน่อยไปแล้วนะพี่ไม่หน่อยนะอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ของพัสดุให้ผมขึ้นไปโยก2ลังเห็นไหม ลังอย่างงี้ <laughs> 2ลัง แล้วผมจะขนยังไงรถก็ไม่มีโอเคที่ห้างก็อาจจะมีรถให้ อ้าวแล้วถ้าเกิดจังหวะที่ผมไปเมื่อกี้เนี้ยรถเข็นหมด ไม่มี ผมต้องรอรถเข็นซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่อ้าวแล้วถ้ารอไปรอมา มันเลย1 ชั่วโมงผมต้องเสียค่าจอดรถ1 ชั่วโมงเอาแล้วใครจ่ายเห็นไหม ปัญหา108,900ถ้าเราเคลียร์ลูกค้าเราดีลเราคุยเราแจ้งเขาก่อนว่าจะถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับส่งเสร็จแล้วนะครับ ปัญหามันก็ลดลงไปได้เยอะ แต่ยังไงก็อาจจะยังคงเกิดปัญหาขึ้นได้เราก็แค่มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราก็มาเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนท่านอื่นๆมีวิธีแก้ไขกับปัญหานี้หรือปัญหาอื่นๆแบบไหนยังไง แชร์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้บอกกันบ้างแนะนำบ้าง ว่าใช้วิธีไหน work ไม่ work เคยใช้วิธีแบบนั้นแล้วไม่ work ป๋าเคยใช้วิธีแบบนี้แล้วไม่ work เลยค่ะคุณพี่เอาก็บอกกันมา อย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นมุมมองเป็นวิธีการของผม เพื่อนๆมีวิธีอื่นมีมุมมองอื่นมีแบบอื่นหรือมีแนวคิดแบบอื่นไม่ผิดนะ คิดต่างได้ไม่ใช่ปัญหา ต่างคนต่างความคิดวัตถุประสงค์ของพวกเราเหมือนกันวัตถุประสงค์เดียวกันคือหาเงิน หาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ผมเชื่อบางคนนอกจากเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอีหนูด้วย จริงไหม ผมไม่มีนะ ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ้อ ท้ายคลิปแล้วฝากไว้3เรื่อง เรื่องแรกนะ ฝากกดไลค์ให้หน่อย เรื่องที่2ฝากกด Subscribe ด้วย เรื่องที่3เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ครับ พี่ๆครับ วิงวอนเลย ดูโฆษณาให้หน่อย รายได้เปิดเทอมแล้วค่าเทอมยังไม่ครบเลยช่วยดูโฆษณาให้หน่อยรายได้เล็กๆน้อยๆของช่องเดี๋ยวป๋าพาไปอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงการดูโฆษณาเลยกดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบหน้าผมก็ดูโฆษณาพอโฆษณาจบปั๊บก็ข้ามไปเลยก็ได้นะไม่เป็นไร โฆษณามาดูให้ครบปุ๊บพอตัดมาภาพผมปั๊บเฮ้ยไม่ชอบขี้หน้าไอ้นี่เว้ย กดข้ามไปเลยแต่ดูโฆษณาให้หน่อยก็ยังดีน่าสาธุช่วยหน่อย <laughs> อยากได้เงินฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าวันหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวเก็บกลับมาเล่าให้ฟังอีกครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป